สวัสดีครับนี่คือสถานที่ที่สองนะครับ นี่คือพิพิธภัณฑ์บ้านอีสานโรงเรียนอีสาน บ้านพักรับรอง หอพันไม้อีสาน อุทยานลานไผ่เชิญรับชมพร้อมกันด้วยครับ
ข้างหน้านี้นะคะ
เป็นเรือนชาวนา
อันนี้เป็นเรือนชาวนาค่ะ มีควายมีเกวียนด้วยค่ะ ข้างหน้านี้นะคะจะเป็น พ่อเฒ่านะคะ ที่เล่าขานกันมาว่า รักษาสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ
อืม
ที่บ้านเรือนไทยเราค่ะ
ถ้าเสียงที่ โอ้ถูกต้อง
ก็สามารถจะตัดต่อคลิปไปได้หรอ ว่าเรากับตัดต่อคลิปเราก็เอาภาพสลับกันไปเนี่ย
นี่ครับเรียนภูไทยครับ อย่าง
เราไป
อันนี้ครับเพราะว่าไง
กำลังละมา
จะมา ทุกท่านรู้จักพิธีเหยาของชาวภูไทยครับ หนึ่ง การเหยาเพื่อคุมผีออกเนื่องจากผู้ป่วยมีความ เชื่อว่าการเจ็บป่วยเกิดขึ้นจากการกระทำของผีหรือวิญญาณ
สอง
ทำให้ เกิดการเจ็บป่วยซึ่งจะต้องมีการเสี่ยงทายจากหมอเหยาทำพิธีคุมผีออกจากการไล่ลำของชาวเหยา ประกอบกับดนตรีที่ใช้ แคนเป็นเครื่องดนตรี 2เหยาเพื่อให้ขวัญและกำลังใจต่ออายุเหยาเพื่อชีวิต เหยาแก้บนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ครอบครัวญาติพี่น้องวงตระกูลในช่วงเทศกาลงานสำคัญสำคัญของหมู่บ้านชุมชน หรือฤดูกาลทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิต
แม่นหยัง
มีความอุดมสมบูรณ์ตามที่คาดหวัง
เราเร็ว
3. เหยาเพื่อเลี้ยงผีเพื่อเลี้ยงขอบคุณผีบรรพบุรุษในรอบปี ซึ่งพิธีการเหยา
ๆนี่ว่าบ้านเรือนไทยหัวละ
แบบนี้จะกระทำเพียงปีละครั้งเท่านั้นในช่วงเดือนเมษายนถึง
ไม่ใช่ไหม
เดือนมิถุนายนเท่านั้น เพื่อ ขอขมาและสักการะผีที่ช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาชุมชนให้ ปกติสุขไม่มีเรื่องอันที่ ทำให้เกิดภัยพิบัติหรืออันตรายแก่ผู้คนใน ชุมชน ภูไทย 4. การเหยาในงานบุญประจำปี ส่วนมากจะทำพิธีกรรมในงานบุญผะเหวดเท่านั้น โดยมีการเหยาปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น กระทำติดต่อกันทุกๆปี ครบรอบ3 ปี และแล้วจะเว้นช่วงของการประกอบพิธีเหยาในงานบุญ ประจำ ปีที่นี้1 ปี แล้วจึงกลับมาทำพิธีกรรมอีกครั้ง เวียนแบบนี้อยู่เรื่อยๆ
พอจบ